สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเม็ดเดียวแคนๆนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ชมอย่างมีสตินะคะ ก็ไปรับชมรับฟังแล้วก็ลุ้นๆกันต่อเลยนะคะ ก็สำหรับ ลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เดือนแปดปีหกสี่นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวแคนๆนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ เข้าเข้าติดติดมาสามงวดติดแล้วนะคะ ปกติที่ผ่านมาเข้าสองงวดหลุดหนึ่งงวด เข้าสองงวดหลุดหนึ่งงวด งวดนี้สามงวดแล้วนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ มีลุ้นมีเฮแน่นอนจ้ะวันนี้ ห้ามพลาดนะคะ ก็ สรุปวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูนะคะ อันนี้ในตารางที่ยีนสรุปให้เนาะ ถ้ามีสองนะ ถ้าไม่ ถ้าไม่เป็นสามนี่ขาดสองตัวเดียวนี่ ในตารางนี่เข้าวินสามตัวเลยนะคะ ศูนย์ สอง ห้า เนาะ ศูนย์ก็มีห้าก็มีขาดสองตัวเดียวนะคะ แต่เข้าสองตัวนะคะ หนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าหนึ่ง เข้าไม่เข้าแค่ห้าสองนะคะ ถ้ามาสองนี้เข้าหมดเลยนะคะ บนล่างเลยนะคะ อันนี้ก็ อันนี้มางวดวันที่สิบเก้านะคะ นี่ยี่สิบสามเข้าหนึ่งศูนย์นะจ๊ะ ให้รูดหนึ่งเข้าหนึ่งศูนย์ ตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดด้วยนะคะ ในวินก็เข้านะคะ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า อันนี้ที่สรุปแล้วก็ลงเลขสูตรให้ แต่ งวดนี้ยินไม่ได้สรุปให้นะคะ ก็จะลงเม็ดเดียวให้เลย อันนี้วันที่สิบเก้านะคะ ก็ให้รูดสี่ก็มาสี่หกนะคะ สี่หกกับ สองสี่ สองตัวล่างเนาะ อ่า อันนี้วันที่สิบหกนะคะ สิบหกก็ให้รูดห้า ให้รูดห้าก็มา ห้าเจ็ด งวดนี้เด้งนะคะ งวดวันที่สิบหกเด้ง ห้าเจ็ดกับเก้าห้านะคะ ห้าเจ็ดกับเก้าห้าเด้งสองรอบเลยตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดสามงวดติดนะคะ งวดวันที่สิบสองหลุด ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ ติดตามลาวพัฒนาของแอดยีนนะคะก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ เม็ดเดียวตัวเดียวไม่ เลือกเยอะนะคะหรือว่าใครจะชอบชุดวินก็ ชุดวินนี้ก็เข้าทั้งศูนย์ห้าเลยนะคะเอามาสรุป สรุปตัวเด่นก่อนนะคะหนึ่ง มาหนึ่งศูนย์ล่างนะคะ หนึ่งศูนย์ล่าง อันนี้ชุดสี่ตัวนะคะชุดสี่ตัวเข้าหนึ่งศูนย์ล่างนะคะถ้าชุดห้าตัวก็จะเข้า อันนี้หนึ่งศูนย์ตรงๆนะคะ ชุดห้าตัวก็จะเข้าห้าหนึ่งล่างนะคะตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะตัวนี้ ก็เข้าเข้าสองชุดนะคะเข้าสองคู่เนาะสำหรับสองตัวล่างนะคะแต่ละที่ก็อาจจะเอาไม่เหมือนกันเนาะบางที่ก็เอาแค่ ชุดสี่ตัว บางที่ก็เอาชุดห้าตัวบางที่ก็เอาชุดหกตัวนะคะทางสปป.ลาวเอาหกตัวนะคะเข้าวินนะคะ เข้าวินเต็มๆเลยนะคะศูนย์ห้านี่ อ๋ออันนี้ อันนี้ไม่ใช่นี่ชุดวินอยู่นี่นะคะนี่นะศูนย์ห้านะคะชุดวิน สองตัวล่างทางสปป.ลาวเหมือนกันนี่ชุดวินเข้านะคะ ก็เข้าทั้งทาง ไทยทางลาวนะคะส่วน เม็ดเดียวก็ หนึ่งศูนย์ กับห้าหนึ่งนะจ๊ะรูด รูดเพื่อความปลอดภัยเพื่อความชัวร์นะคะบางทีแอดเองก็เจาะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะจ๊ะตัวอย่างวันนี้ก็มาตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดให้อยู่นะคะหนึ่งศูนย์ ก็สามงวดติดแล้วนะคะ ก็มาดูชุดวินนะคะมีตัวไหนมาบ้างตัวไหนไม่มาบ้างนะคะศูนย์ ศูนย์มาเนาะ ศูนย์มานะคะ ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งมาไหมหนึ่งก็มานะคะ สามล่ะสามที่ไม่มานี่ถ้าสามเป็นสองสองเป็นสามนี่โอ้โห สามตัวชุดวินเต็มๆเลยนะคะ ไม่งั้นชุดวินเข้าเด้งบนเด้งล่างเลยนะถ้ารูดชุดวินเนี่ยแบบ จับเรียงไปเลยนะคะ ห้ามาไหมห้าก็มานะคะมา นี่นะ ห้า ห้ามีศูนย์ห้ากับสองห้านะคะขาดสองตัวเดียวเสียดายมากเลย หกนะคะที่ไม่มา แล้วก็เก้านะคะ วันนี้มาสามตัวนะคะมาศูนย์มาหนึ่งมาห้านะคะ ศูนย์หนึ่งห้านี่สามตัวนี้รูดตัวไหนก็ได้นะคะ ส่วนสามกับหกแล้วก็เก้า สามหกเก้านี่ไม่มานะจ๊ะหลุดกระจายนะจ๊ะมา มาสามขาดสามนะจ๊ะ มาสามขาดสามนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่ยี่สิบหกนี้กันเลยนะคะก็ห้ามพลาดนะจ๊ะ มีลุ้นนะคะมีลุ้นมีเฮนะคะตอนเย็นนะคะตอนสองทุ่มกว่าๆเนาะ สามงวดติดแล้วนะคะยังไม่พลาดนะจ๊ะ วันที่ยี่สิบหกนะคะเดือนแปดปีหกสี่นะคะ แนวทางนะคะ ลาวพัฒนา สูตรหนึ่งเม็ดเดียวแข็งๆนะคะเม็ดเดียวแข็งๆก็ขอให้มาตัวรูดนะคะให้พี่น้อง เอฟ ซี เราได้รูดได้เฮกันนะคะ เน้นๆสองตัวบนล่างเหมือนกันนะคะ เน้นๆสองตัวบนล่างนะจ๊ะ เด่นนะคะ สายวิ่งสายรูดวิ่งได้รูดได้นะคะจวดจัดฟาดบึ้มเลยจ้า แล้วก็จะวางชุดวินให้เหมือนเดิมเผื่อใครจะชอบชุดวินนะคะ ชุดวินนี่ก็โหเข้าแบบกระจายนะคะชุดวินก็คือเลขสูตรนะจ๊ะ ชุดวินก็คือเลขสูตร ก็คือเลขสูตร แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ สำหรับตัวเด่นตัวเด่นตัวเด่นนะคะวันนี้ ก็จะมี มีศูนย์นะคะมีหนึ่ง มีสาม มีสี่ มีห้า ก็มีเก้านะคะ หกตัวเหมือนเดิมนะคะ สำหรับตัวเด่นวันนี้อ่าวันนี้จะเดี๋ยวจะเจาะสามตัวให้นิดหนึ่ง สี่ สี่สามห้า สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้า สี่สามห้า สามสี่ห้า สี่สามห้าเนาะแล้วก็ สาม ศูนย์หนึ่งสาม ให้สามชุดพอนะคะ หรือว่าใครจะชอบก็สามารถจับเองได้นะคะสำหรับตัวเด่นวันนี้นะคะก็ เด่นสี่นะคะรูดสี่นะจ๊ะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะคะ สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะ ตัวที่ชอบนะคะ ก็จะมีสี่เก้า สี่ห้านะคะสี่ สี่หก สี่หกก็ มาแล้วก็มาอีกได้นะคะสี่หก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง มาแล้วก็มีมาอีกได้นะจ๊ะ ถ้าชอบก็ตามได้เลยนะคะถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็กันเบิร์นสักนิดหนึ่งเนาะสี่สี่นะคะที่สำคัญคือ เน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ